วันที่ 16 สิงหาคม 2559 เวลา 14 นาฬิกา พันเอกณัฐนนท์ ภูคุกะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีจังหวัดลำปาง ประธานเปิดงานประกาศเจตนารมณ์โรงพยาบาลสุรศักดิ์มนตรี โรงพยาบาลคุณธรรม โดยมีการประกาศเจตนารมณ์อัตลักษณ์โรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี ความรับผิดชอบ สุภาพมีน้ำใจ และอัตลักษณ์ของแต่ละองค์กร 8 องค์กร เพื่อมุ่งเน้นให้เจ้าหน้าที่ทุกระดับในโรงพยาบาล มีส่วนร่วมกำหนดหลักคุณธรรมในการทำงานบนพื้นฐาน คุณภาพคู่คุณธรรมด้วยความสุข สร้างวัฒนธรรมการทำงานที่ดี ประชาชนได้รับผลประโยชน์สูงสุดในการดูแลสุขภาพ บุคคลทุกระดับได้รับการแลกเปลี่ยนความรู้ของกระบวนการปฏิบัติในการก้าวเข้าสู่โรงพยาบาลคุณธรรม และสามารถพัฒนาตนเอง องค์กร และผู้ร่วมงาน บนพื้นฐานคุณภาพคู่คุณธรรมได้อย่างยั่งยืนต่อไป ณ ห้องประชุมหนึ่ง โรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี จังหวัดลำปาง มนตรีมั่นคงดี ศูนย์ข่าวภาคเหนือตอนบนจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ข่าวสภาวัฒนธรรม AEC ประเทศไทย รายงาน